No.
En to, tre. Ja, mamma ser. Kom med. Ja. Oh ja, oh ja. โอ้ยอย่า เอาเลยเซ่เซ่โอ้ ฮัลโหลสวัสดีทักทายตอนเที่ยงจากนอร์เวย์นะคะทุกคน วันนี้เราพาเด็กน้อยมาที่ทะเลกันจ้า เด็กน้อยมาที่ทะเลวันนี้ก็มีลมนะคะ นิดนึงเลยอากาศเย็นอยู่ คนหายไปไหนหมดน่าจะเป็นที่อากาศนะคะ อากาศมันแบบมีลม เด็กก็เลยไม่มา แต่ก็มีแดดอยู่นะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ ดูข้างหลังก็จะเป็นหงส์ลอยเล่นน้ำอยู่หลายตัวจ้า มีเป็ดมีอะไรเออ แสงกำลังสวยเลย นี่คือแสงจากพระอาทิตย์นะคะ ดูไม่มีใครเลย ไม่มีคนจริงๆ มีน้อยมาก ข้างหลังก็ภูเขาแบบว่า มันเข้าหน้าหนาวแล้วทุกคน ก็จะเห็นเป็นใบไม้มันก็ร่วงโรยหมดแล้วนะคะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ สภาพท้องฟ้า สีฟ้าสวยงาม เห็นไหมคะต้นไม้ไม่มีใบแล้วจ้า มีแต่กิ่งก้านไม้ ก็ส่วนมากก็จะมีแต่นกกับหงส์อาศัยอยู่แถวนี้นะคะ เราพาเด็กน้อยมาเดินเล่นกันนิดนึง เออมาแล้วจ้า เตรียมตัวจะสไลเดอร์ลงมาแล้วเอาโอเค เอ็นทูทะเลลงมาเลยค่ะ <laughs> ไม่มีเพื่อนเล่นเล่นคนเดียว จะลงหรือเปล่า โอ้ทุกคนฟ้าสวยมากเลย มุมนู้นนะคะ แสงก็งามเห็นไหม ถ่ายรูปถ่ายรูปหงส์สวยมาก เรามาบ่อยแล้วไง เราก็เดินแบบชมบรรยากาศนี้หน่อยๆ มานั่งจิบกาแฟเออ ถ้าแบบว่าหนุ่มสาวจีบกันใหม่ๆโรแมนติกเนาะ จริงๆ เป็นภาพที่โรแมนติกนะ
Let's go. Come on. Let's go.
เราดูน้องเอลล่าจะกระโดดหรือเปล่าค่ะ สไลด์ลงมาไหมเอลล่า
Og da står det nå med seg selv. Jeg går inne.
ว้าว Så fin ไหม Hallo. Hvordan går det svan?
Duck. Duck.
หืมนี่ไง duck ไป go ไปจับ duck ไป ลมพัด น้ำมูกแบบ
Duck.
ยา dog เห็นหมาเขาจูงหมาไปตรงนู้นนะคะ ไหนไหนจะไปไหนล่ะ วิ่งสวนทางตลอดเลย